สวัสดีนะครับท่าน ซี อี โอ นะครับท่านอาจารย์บุญยงบุญเรืองนะครับแล้วก็บอร์ดบริหารทุกท่านนะครับแล้วก็ท่านที่ปรึกษานะครับกิตติมศักดิ์นะครับท่านดรวิชุลวิรุณชลหารนะฮะเช้าขึ้นมาลิ้นพันแล้วก็คุณเกิดแก้วศรีสัจจังนะครับแล้วก็ขอ สวัสดีนะครับหุ้นส่วนทั้งยี่สิบท่านนะครับแล้วก็ต้องขอสวัสดีเศรษฐี TBI ในห้องนี้ทุกท่านเลย นะเช้านี้เห็นไหมบรรยากาศมันเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้ว TBI อ่ะเชื่อเถอะครับเพราะว่าของเราคือของแท้ ไม่ใช่ของเทียมนะฮะของแท้เนี่ยก็คือเข้ามาแล้วหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์มีที่ไหนนะครับรับรายได้กันอย่างพอประมาณและพอเริ่มต้นมันก็มีรายได้ ทั้งทั้งที่บางคนยังไม่ได้ชวนใครสักคนหนึ่ง ก็ทีนี้มานั่งวิเคราะห์นะว่าอย่างที่เมื่อเช้าเนี่ยนะครับท่านโค้ชจรก็ พูดขึ้นมานะครับว่าตอนนี้สโมสรเรากำลังทำในกระบวนการที่เขาเรียกว่าบัตร เดบิตเครดิตอ่านะฮะตัวเดบิตก็คือเงินสดแล้วก็เครดิตก็คือตรงเนี้ยนะครับที่วีซ่านะครับตอนนี้มันติดขั้นตอนนิดหนึ่งก็คือเรื่องกระบวนการนะครับที่เขาจะต้องอ่าทำงานกับนิติบุคคลเท่านั้นนะครับตอนนี้สโมสรเราก็กำลังปั่นงานเพราะว่าอาจารย์สะดุดงานไปสามวันญาติผู้ใหญ่เสียนะครับก็อยู่ในงานขาวดำสมาธิก็ไม่ได้ทำงานอะไรมากมายวิ่งไปวิ่งมาระหว่างปราจีนกับ สมุทรปราการนะครับว่าว่าตัวศพเองตั้งอยู่ที่บางพลี นะทีนี้เราก็มานั่งมองดูว่าวันนี้ ครับว่า TBI เนี่ยหลายท่านที่เข้ามาใหม่นะครับโดยเฉพาะทีม น้องใหม่มาแรงนะครับโค้ชอ๋องโค้ชอะไรเนี่ยนะครับที่ที่เชียงใหม่แล้วก็สุราษฎร์นะครับหลายๆท่านเนี่ยนะครับก็โอเคอันนี้ก็ถือว่าเป็นต้นแบบที่ดีนะครับที่ทำงานกันอย่างจริงจังเป็นทีมเวิร์ก อาจารย์ยืนยันบอกทุกครั้งว่าธุรกิจ TBI ต้องทำเป็นทีมนะครับถ้าเราทำคนเดียวโอกาสเจริญเติบโตนะฮะมันจะช้าบางคนก็ค้านบอกว่าเอ้าก็มันมีระบบที่ดีแล้วนี่นะมีตัวระบบ Auto Run Plus กับ Auto Run ใหญ่แค่นี้ก็พอแล้วไม่โลภมาก ใช่ครับท่านไม่โลภมากแต่อย่าลืมนะครับองค์กรเนี่ยนะครับมันเหมือนรถต้องชาร์จไฟอยู่เสมอต้องเติมน้ำมันพลังงานอยู่ตลอดเวลา นั้นธุรกิจก็เหมือนกันทีนี้ก่อนที่เราจะไปทำตรงนั้นเนี่ยอาจารย์ให้แง่คิดสำหรับคนใหม่นิดนึง นะครับว่าในตัวธุรกิจ TBI เนี่ยนะ มันต้องมองพื้นฐานหลักให้ได้ก่อนอย่างอาจารย์เองเนี่ยนะครับอาจารย์มาจากธุรกิจก็คือก็เครือข่ายนี่แหละครับแต่อาจารย์ส่วนใหญ่เน้นเป็นผู้บริหารเป็นผู้ประกอบการนะครับอย่างสโลรักเนี่ยเครื่องสำอางสมุนไพรเนี่ยอาจารย์ก็วางระบบขึ้นมาเนี่ยเหนื่อยลากเลือดเรียกระบบ stair step นะมี break away นะเพราะฉะนั้นรักษายอดเดือนละ สามหมื่น เป็นอย่างน้อยนะแล้วก็บวกแฟรนไชส์เข้าไป ก็คือคนที่เปิด center เป็นร้านหน้าร้านรักษาสิวฝ้าขายสินค้าเข้าไปอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ธุรกิจมาอยู่ได้มาถึงทุกวันนี้ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ที่อาจารย์ก่อตั้งเหมือนกับ TBI เนี่ยนะครับว่าอาจารย์ก่อตั้งขึ้นมาร่วมกับท่าน ซี อี โอ แล้วก็ทีมงานเนี่ยนะครับตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็คือวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมที่ผ่านมาสิบเดือนกับสามวันนะถึงวันนี้ทีนี้พอเรามานั่งวิเคราะห์ว่าธุรกิจนะครับอย่างอาจารย์ที่ทำมาเนี่ยนะครับก็คือเรื่องความงามนะครับแล้วก็พอมาทำธุรกิจด้านแฟรนไชส์อาจารย์ก็เปิดไปนะครับ สี่ห้าร้อย สาขาเคาน์เตอร์เซอร์วิสในเรื่องของการเขาเรียกว่ารับชำระค่าน้ำค่าไฟนะรับโลจิสติกขายประกันทุกอย่างอยู่ใน shop เดียวเนี่ยนะครับอันนั้นเป็นแฟรนไชส์ pure ๆทีนี้เรามานั่งมองว่าธุรกิจ TBI เนี่ยนะครับจากประสบการณ์ของอาจารย์จนกระทั่งมาสู่ธุรกิจ Real Estate นี่คนละเรื่องเลยการทำพูลวิลล่าขายนี่คนละเรื่องกับ TBI เลยนะฮะ นี่พอมานั่งมองตรงนี้ว่าอย่างแรกท่านต้องวิเคราะห์ให้ได้ก่อนนะครับว่าธุรกิจ TBI เนี่ยนะครับมันเป็นธุรกิจประเภทใด ก็เครือข่ายไงนะเครือข่ายด้านการเงินยังไงใช่ครับแต่คุณต้องเจาะลึกลงไปว่าอาจารย์ให้ความรู้นะฮะจะไปพูดหรือไม่แต่เรารู้ไว้ก่อนว่าธุรกิจของ TBI คือ Top Business Infinity DeFi เนี่ยนะครับมันก็คือเป็น เป็น Digital Finance นะครับของเราบริหารจัดการเงินเองหมดเลยนะฮะเป็น Digital Finance ซึ่งทำงานอยู่บน Smart Contract ซึ่งเป็นสัญญาเขียนด้วยภาษาคอมพิวเตอร์ทำงานอยู่บนบล็อกเชนอยู่บน iCloud และมนุษย์ขึ้นไปแก้ไขไม่ได้เมื่อเขียนเข้าไปจบแล้วก็คือ เว็บสามนะอันนี้เราต้องรู้คำจำกัดความตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับทีนี้ให้รู้ว่าไอ้ระบบ DeFi เนี่ยไอ้ Decentralized Finance เนี่ยนะครับที่มันใช้แต่ของเรามันมีโมเดลนะฮะระบบแบบเนี้ยแพลตฟอร์มอื่นเขาก็ใช้เหมือนเรานั่นแหละครับแต่คุณต้องเจาะลึกลงไปว่าระบบของเรามันมีโมเดลอะไรที่มันสร้างรายได้ให้เราเยอะขนาดนี้ โมเดลของเราก็คือ Binary Matrix นะครับตัว Binary Matrix เนี่ยแผนหน้านะครับที่เรารับสี่ชั้น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รับค่าลิขสิทธิ์ Uni Level อีก สิบห้า ชั้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้เราต้องรู้ก่อนว่าระบบของเราเนี่ยโมเดลตัวนี้ก็คือ Binary Matrix นะเพราะฉะนั้นไอ้ตัว ระบบทำงานอัตโนมัติที่กำลังมาแรงมากก็คือตัว Auto Run Plus ซึ่งเป็นผังรวม นะครับเป็นผังรวมทั่วโลกเลยอันนี้ผังพวกเรานี่ทำไว้สองผังผังเล็กคนที่มีเงินน้อยนะครับเข้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหรียญเท่านั้นนะครับ แค่ สี่พัน กว่าบาทมันสามารถพาเราไปผังใหญ่หกร้อยยี่สิบห้าเหรียญนะครับซึ่งตัวเนี้ยถ้าเราเข้าผัง Auto Run Plus ซึ่งเป็นผังเล็กเนี่ยเราสามารถกระโดดเข้าไปใน Auto Run ใหญ่ได้ทุกรอบอันนี้ท่านไปถามโค้ชครูผู้นำมาไปศึกษาเอาในระบบนะทีนี้ความแตกต่างจากธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ทั่วไป ของเราแตกต่างยังไงของเราไม่มีสินค้า ของเราคือขายลิขสิทธิ์ให้คนมาเป็นเจ้าของอันนี้สำคัญนะฮะปกติถ้าเป็นแฟรนไชส์นะครับอย่างที่อาจารย์เนี่ยนะครับในชีวิตนี้ทำแฟรนไชส์มาครึ่งค่อนชีวิตเนี่ยนะครับแฟรนไชส์จะมีอยู่สองส่วนก็คือแฟรนไชส์ซอก็คือผู้ประกอบการเจ้าของแบรนด์ กับแฟรนไชส์ซีแฟรนไชส์ซีเนี่ยนะครับก็คือคนที่มาซื้อระบบเข้าไปเอาไปใช้แต่ทำอะไรไม่ได้นะครับระบบเขาบังคับเลยจะต้องอย่างของวินเซนต์ของอาจารย์ที่เป็นเคาน์เตอร์สวิตเนี่ยอาจารย์เก็บค่าลิขสิทธิ์ ห้าเปอร์เซ็นต์ บวกค่าการตลาดอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุก transaction ที่คุณออกบิลหน้าร้านอันนี้ต้องจ่ายให้กับแฟรนไชส์ซอ แต่ TBI ของเราไม่มีทุกคนเข้ามาถึงปุ๊บเป็นเจ้าของเลยเข้าร้อยออกร้อยเข้าร้อยออกร้อยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้ของเราแตกต่างและของเรามันไม่มีตัวกลางอย่างเราไปซื้อแฟรนไชส์มีตัวกลางคือเจ้าของเขาต้อง manage ต้องไอ้โน่นให้นี่เราทำตามคำสั่งเขาอย่างเดียวแต่ TBI พอท่านได้ระบบไปแล้วท่านไปบริหารจัดการอยู่ในระเบียบเท่านั้นไม่แหกข้อเท่านั้นก็สามารถไปบริหารจัดการที่จะทำสื่อของท่านได้นะครับนะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ให้เรารู้ว่านะมันเน้นของเราเน้นอะไรครับเน้นให้คนทุนน้อยเข้าถึงโอกาสที่จะสร้างที่เขาเรียกว่า passive income ไอ้ passive income นี่แหละครับที่ของเรามันจริงมันไม่ใช่ว่าเป็นวาทกรรมที่เป็นหลอกนะอันนี้สำคัญนะฮะที่คุณต้องรู้ก่อนอันดับแรกที่สมาชิกใหม่เข้ามา อีกอันหนึ่งข้อที่สองระบบของเรามีอะไรดีล่ะ อันนี้ต้องต้องเน้นให้ได้นะ ฟังแล้วนะครับใช้พิจารณา short note ได้ short note นะครับคนที่มาใหม่อาจจะยังงงๆอยู่อย่าอย่าฟังเฉยๆถ้าฟังเฉยๆมันก็ออกหูเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาครับแต่ถ้าฟังแล้วพิจารณาไอ้คำว่า passive income บนมือถือมันมีเกิดขึ้นจริงแล้วเกิดขึ้นจริงแล้วที่ TBI ว่าระบบ Auto Run นะครับทั้ง Auto Run Plus ทั้ง Auto Run ใหญ่เนี่ยมันทำงานแทนเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ว่าจะมาจากทั่วสารทิศที่ไหนถึงคิวเราเมื่อไหร่มันก็จะจ่ายให้เราภายในสามวินาทีเพราะมันเป็นผังรวมทั่วโลกไม่ว่าจะอยู่ทีมไหนได้รับประโยชน์เหมือนกันหมดทุกทีมเห็นไหมอันนี้ท่านเป็นคนใหม่ต้องรู้ตรงนี้ก่อน และของเรามันโปร่งใส ตรวจสอบได้ ทุกธุรกรรมที่อยู่บนบล็อกเชนเนี่ยมันมันโกงไม่ได้มันสามารถตรวจสอบ transaction ได้และถ้าเป็นบล็อกเชนที่เป็นเว็บสามปิดหนีไม่ได้ครับจอดำจอมืดไม่ได้ครับท่าน ซี อี โอ อาจารย์บุญยงหรือใครในบอร์ดบริหารก็ไปปิดไม่ได้ เห็นไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ลองดูว่าระบบของเรามีอะไรดีอันนี้ท่านต้องรู้ก่อนนะฮะ และที่สำคัญระบบดีของเราอีกอันคือต้นทุนมันต่ำอ่ะกำไรสูงอ่ะ คุณซื้อนะครับลิขสิทธิ์เข้ามาเป็นเจ้าของ TBI เริ่มต้นต้องซื้อ อาร์ หนึ่ง ถึง อาร์ สี่ ก็คือแรงหนึ่งถึงแรงสี่ก่อน นะครับก็คือสามร้อยสิบสองเหรียญนะครับแล้วก็บวกถ้ามา มา auto run พัดเลยนะครับอีกหนึ่ง ไอ ดี เนี่ยนะครับก็เพิ่มอีกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหรียญรวมเป็นสี่ร้อยสามสิบเจ็ดเหรียญคูณตัวเลขกลมๆคือสามสิบสามบาทก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน เศษๆเท่านั้นเองไม่ถึง สี่หมื่นห้าพัน ไม่ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย อ่ะอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องรู้แต่ถ้าทีมงานคนไหนถ้าไปเจอผู้มุ่งหวังที่เขามีทุนบ้างปิด ที โอ ไปเลยหมายความว่า ไอ ดี ที่หนึ่งของเขาเนี่ยนะครับปิดไปเลยบวกพัดหนึ่งและไอตัว ไอ ดี ที่หนึ่งเขาปุ๊บบวกไปอีกสองพัด ก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน กว่าบาทเพราะฉะนั้น รายได้รอบของเขาจะหมุนเร็วมากแต่ถ้าให้ซื้อ ไอ ดี เดียวบางทีมันต้องใช้เวลาหลอกอยู่นะอันนี้ก็เป็นเทคนิคนะเพราะฉะนั้นต้นทุนของเราต่ำรายได้ของเรารอบเราเท่าไหร่ครับรอบละ สี่หมื่น เหรียญที่เป็นเงินสดไหลเข้ากระเป๋าภายในสามวินาที นอกจากนั้นเรายังได้พลัดเพิ่มเป็นสองโดยที่เราไม่ต้องใช้เงินหมายความว่าระบบมันจะลงให้เราอัตโนมัติอีกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหรียญใหม่ และรักษา ไอ ดี เก่าให้อยู่คงเดิมอีกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเป็นสองร้อยห้าสิบ ไอ ดี เอาไปบวกกับสี่ร้อยเท่าไหร่ล่ะครับ ยังไม่จบครับระบบมันยังที่เรียกว่า generate สร้างอวตารให้เราไปสู่ auto run ใหญ่อีกหกร้อยยี่สิบห้าเหรียญเพื่อไปรับรายได้รอบละแสนเก้าหมื่นหกพันกว่าบาท เห็นไหมลงทุนแค่นี้ถือว่าต่ำมากเพราะฉะนั้นเราเป็นนักธุรกิจนะครับ TBI ท่านต้องรู้ระบบของเรามีอะไรดีอาจารย์พยายามสรุปไม่ให้มันไปกระจัดกระจายกันเยอะทำให้เรารู้ก่อนว่าการที่เราจะทำธุรกิจนี้นะครับให้มันประสบความสำเร็จก็คือการพัฒนาพัฒนาสมาชิก ให้เป็นระบบนะผ่านระบบของ TBI Club นี่แหละครับเช้าขึ้นมาเข้าสภากาแฟ กลางคืนเข้าห้องเทเลแกรมเข้าไปเรียนรู้แผนการตลาดและก็ไปเรียนรู้เทคนิคต่างๆซึ่งโค้ชครูจะสอนนะทุกวันในห้องเทเลแกรมเห็นไหมครับอันนี้ท่านจะต้องกระบวนการและท่านต้องไปเปิดห้องรายส่วนตัวมีความรู้ดีๆอะไรเข้าไปก็พยายามไปแชร์ในห้องใหญ่ห้องมิติใหม่ห้องอะไรก็แล้วแต่ที่โค้ชครูเขาโพสต์ขึ้นไปเอามาไว้ในห้องส่วนตัวเพื่อให้สมาชิกของเราเอาไปศึกษาเรียนรู้อันนี้เขาเรียกว่ามันเป็นเครื่องมือวิธีการพัฒนาคนของเรานะเพราะฉะนั้นตรงนี้สิ่งที่เรากำลังทำกันทุกวันนี้ถามว่าเราทำอะไรครับ เราทำสิ่งที่ เกิดขึ้นก่อนเขาเรียกว่าเกิดก่อนการท่าน ซี อี โอ ท่านอาจารย์บุญยงบุญเรืองเนี่ยนะครับท่านท่านมองแล้วท่านรังสรรค์แล้วคิดกันอยู่นะครับก็ปรึกษากันว่าอะไรยังไงตอนนี้อาจารย์ก็พยายามเร่งนะครับในตัวเว็บไซต์นะครับในเรื่องของคู่มือก็สะดุดไปนิดหนึ่งคนทำนะฮะแล้วก็ต้องมีปรับกระบวนการเพราะว่า TBI มันโตจนกระทั่งอาจารย์ปรับไม่ทันเลยเฮ้ยมันเร็วขนาดนี้แล้วพอมันเกิดพัดขึ้นมาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราจงภูมิใจนะครับว่าเราเข้ามาทำธุรกิจ TBI ท่าน มีแต่รวยกับรวยคำว่าเจ๊งไม่มีภาษาจีนคำว่าเจ๊งไม่มีในที่นี่แน่นอนนะเพราะฉะนั้นเราต้องตอบสนองผู้มุ่งหวังได้อย่างไรตอบโจทย์นะตอบโจทย์เขาให้ได้คนที่อยากมีรายได้เพิ่มคนที่เขาไม่เก่งขายคนที่เขาชวนคนไม่เป็นน่ะ ก็ อย่าไปให้เขาเพียงเข้าเพียงแค่แรงหนึ่งแรงสองแรงสามนะ นะครับให้เขามาที่ออโต้รันพัดก่อนนะคนบอกฉันชวนไม่รู้จะชวนใครอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็บอก ไปขุด บ่อล่อปลาเออเข้ามาก่อนล่อได้ครับแต่พอล่อเสร็จต้องบอกเขาเลยว่ามาลงออโต้รันพัดเมื่อไหร่วันนี้ลงแค่แรงสามหรือแรงสี่ไปก่อนแต่ถ้าจะลงออโต้รันพัดกำหนด timing ให้เขาไปหาเลยมีสร้อยมีอะไรไปจำนำมาก่อนเรื่องจริงครับ ไม่ใช่ว่าเอาเขามาค้างตึงอยู่ในโครงสร้างแล้วเขาก็ชวนคนไม่ได้สักคนหนึ่งเขาก็จะด่าว่าไหนว่าจะได้เงินไง ไม่ได้ครับอย่าไปรับปากเขาซั่วๆมั่วๆไม่รู้ระบบไม่ได้ครับนะมันตอบโจทย์ของนักธุรกิจและนักลงทุนนะมีที่ไหนอะ ลงทุนครั้งเดียว ถ้าคุณทำพอร์ตเดียวก็ครั้งเดียวแต่บางคนเขาลงกันเป็นร้อยพอร์ตเพราะเขามีรายได้เขาก็ม้วนหางม้วนหางลงไปเพราะฉะนั้นรายได้เขาก็มาแบบไม่หยุดท่านอยากจะทำแบบโค้ชครูเขาหรือคนที่ upline ที่เขามาก่อนมีรายได้ก็แบ่งเอาไปใช้ส่วนหนึ่งส่วนใหญ่ก็ม้วนเอามาลงออโต้รันพัดเพิ่มนะเพราะฉะนั้นคนทุนน้อยก็เริ่มทำได้นะคนที่กลัวความเสี่ยง บอกเขาเลยการันตีเลยถ้าเสียหายถ้าเจ๊งมาเอาคืนเงินไปเลยนะครับอันนี้ต้องยืนยันหนักแน่นนะครับอตอบโจทย์นะครับคนที่ต้องการทีมสนับสนุนมา TBI เนี่ยสโมสรเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นโค้ชจอห์นโค้ชหนุ่มโค้ชจักรจันทร์อาจารย์นะหรือแม้กระทั่งท่าน ซี อี โอ ท่านที่ปรึกษาเนี่ยอาจารย์นั่งทำงานปั่นงานกันตลอดเวลาเพราะของเราไม่มีสตาฟ ไม่มีพนักงาน ทุกคนเป็นจิตอาสา สถานการณ์ของเราตอนนี้เป็นอย่างไรท่านรู้ไหมครับ สถานการณ์ของเราตอนนี้นะครับ มันกำลังเจริญเติบโตต่อเนื่อง มีสมาชิกใหม่เข้ามาเนี่ยแบบประเภทถล่มทลายตอนนี้นะครับ ไปดูเลยครับที่โค้ชจอนอัพขึ้นไปที่เข้าเฉพาะ Auto Run Plus อย่างเดียว ท่านจะเห็นแล้วว่าโอ้โหมันมาเป็นทำนบแตก เพราะฉะนั้นท่านเองท่านก็อยู่ในกระแส นะครับ ท่านก็อยู่ในกระแสนะถ้าท่านเองรอให้ <coughs> กระแสมันเบาเมื่อไหร่ท่านก็จะจบแล้ว ตอนนี้ท่านต้องรีบถีบตัวเองเข้า Auto Run Plus ให้มากที่สุดนะสถานการณ์ของเราตอนนี้เป็นแบบนี้นะฮะระบบที่มันพิสูจน์แล้วว่ามันจ่ายจริงโปร่งใสทำให้ทุกคนเข้ามาอยู่ใน TBI มีความมั่นใจ กระแสของโลกเนี่ยมันกำลังสู่ digital finance นะและบล็อกเชนรัฐบาลก็ตื่นตัวทำบล็อกแซนต่างๆ ตัวนี้มากมาย และเราล่ะครับยังบอกว่าเอ้ยมันโกงให้แชร์ลูกโซ่อยู่เนี่ยนะครับ อันนี้นะก็ถือว่าโลกทัศน์คนชนิดอย่างเงี้ยนะครับไม่มีทางรวยนะมันเป็นจังหวะที่เหมาะสมในการขยายโอกาส จุดแข็งของเราก็คือแตกต่างจาก เอ็ม แอล เอ็ม สินค้านะฮะทำให้ไม่ถูกปฏิเสธด้วยข้ออ้างเรื่องการขายของยาก ตลาดล้นตัดราคาไม่มีไม่มีใครไปตัดราคาระบบของ TBI ได้นะแต่มันต้องมีการพัฒนาความรู้ความเข้าใจของคนที่เราเชิญเข้ามาเพราะหลายคนยังใหม่กับคำว่า DeFi หรือ Smart Contract หรือ Blockchain นะเพราะฉะนั้นท่านจะต้องไปทำความเข้าใจกับทีมให้มากก่อนที่เขาจะออกไปเปิดปากพูด ถ้าไม่งั้นพอเขาโดนปฏิเสธสักสองราย เขาจะเกิดความกลัว ว่าโอ้โหมันยากอะไปชวนใครก็ปฏิเสธปฏิเสธ เพราะอะไรครับ เพราะความรู้เขาอย่างน้อย แต่ถ้าไปถึงมีวิธีการเปิดนะเปิดให้เห็นว่าระบบของเราเป็นอย่างไร เรามีรายได้ในกระเป๋ามาอย่างไร เพราะฉะนั้นคนใหม่ที่ยังไม่มีรายได้ ไปขอผู้นำท่านเลยที่เขามีรายได้นะครับ ให้เขานะครับแชร์ไอ้ตัวกระเป๋าเนี่ยนะครับ ในของเขาเนี่ยมาไว้ที่ท่าน แต่ท่านเข้ามาบริหารจัดการไม่ได้มันมีระบบอยู่ไปถามโค้ชครูนะครับ เอาตัวเลขที่เขาเข้ามารัวๆเอาไปโชว์ก่อน แล้วเดี๋ยวพอของเรามีเองค่อยโชว์ของเรานะเพราะฉะนั้นคุณไปถามโค้ชครูนะครับว่าอยากจะได้กระเป๋าของผู้นำของเราที่มีรายได้เข้ามาทุกวันวันละพันเหรียญห้าร้อยเหรียญสามร้อยเหรียญเขาทำอย่างไร คุณไปถามโค้ชครูเอาทำได้เลยนะครับ แต่คุณจะไปถอนไปบริหารอะไรในนั้นไม่ได้ดูได้อย่างเดียวครับ นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ฝากเอาไว้เพื่ออะไรครับเอาผลลัพธ์ไปให้เขาดู และก็ไปดู ในตัวนะครับระบบของแพลตฟอร์ม TBI ให้เป็นว่าณวันนี้เงินที่เราจ่ายออกไปเนี่ยนะครับหนึ่งล้านเท่าไหร่เหรียญแล้วและ ไอ ดี user ตอนนี้มีกี่ ไอ ดี ต้องไปเปิดให้เขาดูให้เป็น นะเพราะฉะนั้นการทำธุรกิจ TBI ไม่ใช่ของยากแต่ต้องมีองค์ประกอบคือความรู้และความเข้าใจและเป็นผู้ให้ ถ้าคนไหนเป็นผู้เอามาอยู่ TBI ได้ไม่นานหรอกครับและโดยเฉพาะตอนนี้เราต้องการจิตอาสานะครับขึ้นมาเป็นนะครับดาวเด่นนะครับในธุรกิจ TBI เวทีนี้ยังเปิดโอกาสให้คนที่มีความสามารถและเป็นคนที่ให้จริงอย่าให้แต่ปากนะถ้าคนที่ให้แต่ปากมาเจอสโมสรโดยเฉพาะถ้าอาจารย์เชื้อคนนั่งบริหารสโมสรอยู่ท่านจะไม่ได้ร่วมงานกับอาจารย์แน่นอนอาจารย์ไม่ชอบคนถือสากไอ้มือถือสากปากถือศีลไม่เอาเราต้องการต้องการให้คนที่ทำงานจริงปากพูดยังไงและและก็ทำอย่างนั้นผลงานพิสูจน์ได้ไอ้ประเภทมีแต่วาทกรรมเนี่ยอาจารย์พิสูจน์ได้แก่จนอายุเจ็ดสิบแล้วเนี่ยเจอคนมาทั้งชีวิตเพราะฉะนั้นไม่ใช่คนเก่งแต่เป็นคนมีประสบการณ์ทำงานมาเพราะฉะนั้นเราต้องการหาคนที่มีประสบการณ์ทำงานแต่ทำงานกับคนต้องจริงจังโดยเฉพาะสโมสร TBI ครับจะไม่ทำงานแบบเครือข่าย เอ็ม แอล เอ็ม มานั่งตบมือรวยรวยรวยเมื่อไหร่มันจะรวยจริงแต่ทำให้เขาเห็นโชว์ผลงานให้เขาเห็นให้ได้เพราะฉะนั้นต้องจริงจังและจริงใจอย่าอ้อล้อภาษาใต้นะครับทำงานด้วยกันนะครับมีอะไรคุยกันตรงๆและทำอะไรเนี่ยแน่นอนองค์กรที่มีคนเยอะขึ้นผลประโยชน์ขนาดนี้มันก็จะต้องมีการแข่งดีไม่ว่านะครับเราต้องแข่งกันดีครับแต่อย่าแข่งเด่นนะไปขัดแข้งขัดขาเขาไปนินทาไปทีมไหนไปต่อว่าไปด่าทีมนั้นอย่าทำแบบนั้น TBI มาอยู่ในผังเดียวคือผังรวมทั่วโลกเปลี่ยนกันเป็น upline เปลี่ยนกันเป็น downline ไม่ใช่เข้ามาแล้วจะโชว์ตัวเอง show off แล้วก็เที่ยวไป complain ชาวบ้านเขาหมดมันนะฮะไม่ได้ครับทำธุรกิจ TBI ต้องรักกันด้วยการกระทำไม่รักกันด้วยปากนะเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์ก็อยากจะฝากพวกเราว่า TBI วันนี้มันถึงเวลาแล้วครับมันพิสูจน์แล้วว่าระบบนี้นะครับมันจะสร้างความรวยให้กับคนไทยและคนทั่วโลกได้จริงและมาแบบ real time หลับเข้ามาตื่นเข้ามานะครับวันนี้มันก็เลยเป็นเครื่องที่ว่ากระแสมันกำลังร้อนและแรงเพราะฉะนั้นเราตีเหล็กต้องตีตอนเหล็กกำลังแดงนะครับมันจะออกมาเป็นรูปไหนก็จะสวยงามหมดนะครับถ้าเรายังรอเราเรายัง waiting อยู่นะรออีกนิดนึงนะ wait and see รอแล้วดูไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับท่านไม่มีทางรวยเลยนะออกไปครับออกไปทำงานเปิดไปเปิดออกไปเปิดโอกาสทางธุรกิจสิ่งดีๆแบบนี้จะสร้างบุญกุศลให้กับพวกเรานะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่าน ซี อี โอ นะครับท่านอาจารย์บุญยงบุญเรืองนะครับที่รังสรรค์นวัตกรรมดีๆออกมาและสมาชิกใหม่นะครับเข้าไปกดติดตามนะครับใน Facebook ในเพจสโมสร TBI ครับจะมีความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังขับเคลื่อนไม่เต็มที่เพราะว่าแอดมินนะครับ กำลังค้นหากันอยู่ว่าแอดมินที่จะต้องเป็นมืออาชีพเข้ามานะครับแต่เข้าไปติดตามนะครับไม่ตกข่าวแน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับขอคืนไมค์ให้กับน้องบุ๋มครับผมขอบคุณครับ